สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งระบบ Shooting Gold จาก ทีมงาน Innotrade นะครับ ก็หลังจากที่พี่ๆสมาชิกนะครับ ได้ทำการ สมัคร ID ตามคำแนะนำของแอดมินแล้วนะครับ ก็ส่ง ID ให้กับทีมได้ตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับทีมแอดมินนะครับก็จะได้ส่งลิงก์นะครับลิงก์เพื่อให้พี่ๆนะครับได้ไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ หลังจากที่ได้ลิงก์นะครับ ก็เราก็ทำการเปิดลิงก์ ไปดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับ ก็จะมีหน้าแสดงผลมาให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็กดได้เลย หลังจากที่เราได้ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็ Copy นะครับ Copy ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วไปเปิดที่หน้าโปรแกรม MT4 นะครับ พอไปที่หน้าโปรแกรม MT4 นะครับ ให้ไปที่คำว่าไฟล์ครับ ไปที่คำว่า Open Data Folder ครับ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาครับ อันนี้คือผมได้ทำการ Copy วางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ก็ทำการคลิกขวาแล้วก็กดวางได้เลยนะครับ พอเรากดวางนะครับ มันก็จะขึ้นรูปไฟล์ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการแตกไฟล์นะครับ โดยการคลิกขวาที่ไฟล์ ตัวนี้นะครับ ไปที่คำว่า extract here นะครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้กดคำว่า yes to all ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ หลังจากนั้นก็กดกากบาทปิดไปได้เลยครับ พอเรามาอยู่ที่ในส่วนของหน้า จอ MT4 แล้วนะครับ ให้ไปเลือกที่คำว่า template นะครับ ก็จะมีข้อความ template ที่เขียนว่า Inno Shooting Gold นะครับ ก็เลือกได้เลยครับ ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการติดตั้ง template Shooting Gold ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ผมขอจบการสาธิตการติดตั้งเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ